รุ่งโรจน์และนวลจันทร์ ความกลมกลืนแห่งฟ้า ณ จุดเริ่มต้นของกาลเวลามีพี่น้องสองคนคือ รุ่งโรจน์และนวลจันทร์ ทั้งสองได้รับมอบหมายหน้าที่สำคัญจากพระปัญญาผู้สร้างโลก รุ่งโรจน์มีหน้าที่ให้แสงสว่างและความอบอุ่นแก่โลกในเวลากลางวัน ส่วนนวลจันทร์มีหน้าที่ให้ความนุ่มนวลและความสงบในเวลากลางคืน รุ่งโรจน์เป็นพี่ชายที่มีพลังงานล้นเหลือ กระตือรือร้น และมักจะทำงานอย่างแข็งขันตั้งแต่เช้าจรดเย็น เขาภูมิใจในบทบาทของตนที่ทำให้โลกมีชีวิตชีวา พืชพันธุ์เติบโต และผู้คนสามารถทำกิจกรรมต่างๆ ได้อย่างเต็มที่ ในทางกลับกันนวลจันทร์เป็นน้องสาวที่อ่อนโยนและใจเย็น เธอชอบที่จะสังเกตการโลกจากระยะไกล ให้แสงสลัวๆที่ช่วยให้ผู้คนได้พักผ่อนและค้นพบความสงบภายใน เธอเชื่อว่าความเงียบและความมืดก็มีความสำคัญไม่แพ้แสงสว่าง แม้ว่าทั้งสองจะมีบทบาทที่สำคัญ แต่ความแตกต่างในบุคลิกและวิธีการทำงานทำให้เกิดความขัดแย้งอยู่เสมอ รุ่งโรจน์มักจะวิพากษ์วิจารณ์นวลจันทร์ว่าขี้เกียจและไม่กระตือรือร้น ในขณะที่นวลจันทร์รู้สึกว่ารุ่งโรจน์ใจร้อนและไม่เข้าใจถึงความสำคัญของความสงบ ทำไมเธอถึงไม่ทำงานให้หนักกว่านี้ โลกต้องการแสงสว่างและความอบอุ่นตลอดเวลา รุ่งโรจน์มักจะพูด แต่โลกก็ต้องการความสงบและการพักผ่อนด้วยเช่นกัน ไม่ใช่แค่แสงสว่างอย่างเดียว นวลจันทร์จะตอบกลับด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ความขัดแย้งนี้ทำให้ทั้งสองเริ่มหลีกเลี่ยงที่จะพบกัน รุ่งโรจน์จะรีบกลับไปพักผ่อนทันทีที่นวลจันทร์เริ่มขึ้น และนวลจันทร์ก็จะรอจนกว่ารุ่งโรจน์จะลับขอบฟ้าไปแล้วถึงจะปรากฏตัว วันหนึ่ง พระปัญญาผู้สร้างโลกสังเกตเห็นถึงความไม่ลงรอยกันของพี่น้องทั้งสอง จึงเรียกพวกเขามาพบ ข้าได้มอบหมายหน้าที่ที่สำคัญให้แก่เจ้าทั้งสอง แต่ดูเหมือนว่าเจ้าจะไม่เข้าใจถึงความสำคัญของกันและกัน พระปัญญากล่าว รุ่งโรจน์เจ้าต้องเข้าใจว่าโลกไม่ได้ต้องการแค่แสงสว่างและความอบอุ่น แต่ยังต้องการความสงบและความมืดเพื่อการพักผ่อนและการเติบโต และนวลจันทร์เจ้าต้องเข้าใจว่าแสงสว่างและความอบอุ่นเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการมีชีวิตอยู่และการทำกิจกรรมต่างๆ พระปัญญาอธิบายต่อไปว่าทั้งสองมีบทบาทที่แตกต่างกัน แต่ก็มีความสำคัญเท่าเทียมกัน และการที่ทั้งสองทำงานร่วมกันอย่างกลมกลืน จะทำให้โลกมีความสมดุลและสวยงาม รุ่งโรจน์และนวลจันทร์เริ่มเข้าใจถึงสิ่งที่พระปัญญาได้กล่าว ทั้งสองตัดสินใจที่จะลองมองสิ่งต่างๆ จากมุมมองของอีกฝ่ายรุ่งโรจน์เริ่มสังเกตว่าผู้คนและสัตว์ต่างๆ พักผ่อนและฟื้นตัวได้อย่างไรในเวลากลางคืน ในขณะที่นวลจันทร์เริ่มเห็นว่าแสงสว่างของรุ่งโรจน์ทำให้โลกมีชีวิตชีวาและเต็มไปด้วยพลัง ในที่สุดทั้งสองก็เริ่มที่จะทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดมากขึ้น รุ่งโรจน์จะค่อยๆ ลดความสว่างลงเมื่อใกล้ค่ำเพื่อให้นวลจันทร์สามารถขึ้นมาทำหน้าที่ได้อย่างนุ่มนวล และนวลจันทร์ก็จะให้แสงสว่างอย่างอ่อนโยน เพื่อให้ผู้คนที่ทำงานในเวลากลางคืน สามารถทำกิจกรรมต่างๆ ได้ จากนั้นเป็นต้นมา รุ่งโรจน์และนวลจันทร์ก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของความสมดุลและความกลมกลืน พวกเขาเรียนรู้ที่จะเคารพและให้เกียรติซึ่งกันและกัน และเข้าใจว่าความแตกต่างของพวกเขานั้นเป็นสิ่งที่ทำให้โลกนี้น่าอยู่ยิ่งขึ้น